คิดว่าจะให้ทางปปชดำเนินคดีนะครับ
ก็อยากให้เขาไปตรวจสอบแล้วก็ให้ช่วยแก้ไข แล้วก็ขอให้เป็นไปด้วยความยุติธรรมอะค่ะ เพราะว่าไม่สามารถใช้ทางที่มีอยู่เดิมได้ แล้วก็น้ำท่วมก็ไม่แก้ไขให้ พืชผลทางการเกษตรล้มตายเยอะมาก ปลูกทุเรียนไว้ อุตส่าห์ได้พันธุ์ไปจากพืชสวน เป็นจันทบุรีลูกผสมก็มาตายหมด แล้วก็ยางพาราที่ปลูกมาแต่ปี 2546 ก็ล้มตายไปหลายไร่ เสียรายได้ ปล่อยปลาไว้ในบ่อ ใกล้จะจับได้แล้ว ก็ถูกน้ำท่วมพัดไปหมดค่ะ ผู้เสียหายร่วม
อันนี้เป็นมอบอำนาจมาเจ้านายมอบอำนาจมาตายหมด
ไม่ลงมาเขาไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ท่วมก็แค่นั้น ต้น สวนยางตายไปเพียบทุเรียนตายไป
ลงมา
รูปภาพเดี๋ยว โอเค
เพราะว่าเดือดร้อนเรื่องโดนปิดทางสาธารณะและปิดทางน้ำที่ไหลมาแต่โบราณแต่ดั้งเดิม ได้ยื่นคำร้องกับอบต.ท้องถิ่นแล้ว กับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแก่งหางแมว ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีแล้วไม่มีการแก้ไข
อืม
ไม่มีการตรวจสอบแต่อย่างใด ไม่เคยเห็นความเดือดร้อน ก็จึงพึ่งสื่อมวลชนให้มีตรงนี้มีวันนี้
ความเสียหายนี่เกิดขึ้นมานานยังครับป้า
เกิดมา
ดับไปเลย
ปี 2566ค่ะ
โอ้โห แล้วก็ยังปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย
ไม่ได้รับการแก้ไข
โอ้ถึงต้องมาที่นี่ใช่ไหม
ถึงต้องมาที่นี่ค่ะ
แล้วมาปปช
ความรู้สึกว่าอบอุ่น
เออเอออืม
น่าจะมีคุณธรรมที่ช่วยเหลือเราได้บ้างอะค่ะ
แล้วก็
ครับครับฝากท่านด้วยนะครับสงสารป้าแก
ขอบคุณครับขอบคุณ
เพราะว่า
ยินดีครับยินดี
ปิดทางลื่นหกล้มไหลเลยเสื่อมหมดแล้ว
โอเค
ไม่สามารถ
ตอนนี้กินยาอยู่
ครับ
และทีแกก็เบอร์
ยาจิตเวช
มีวิธีการดำเนินการต่อยังไงครับท่านครับ
เดี๋ยวพอรับเรื่องเสร็จนะครับเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบคำกล่าวหาแล้วก็วันนี้ป้ามาแล้วเดี๋ยวก็อาจจะต้องดำเนินการเลยครับเดี๋ยวดำเนินการในวันนี้เลยครับยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวดำเนินการเลยครับดำเนินการว่าตามระเบียบเลยครับดำเนินการว่าเป็นคำร้องร้องเรียนใครกระทำความผิดอย่างไรมีพฤติการอย่างไรครับดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
อือฮึ
ถ้าเราท่านรับเรื่องแล้วแล้วเรื่องที่เข้าข่ายเนี่ยท่านอาจว่าจะลงพื้นที่ไวประมาณไหนครับ
เดี๋ยวขอดู
เออ
ขอดูในรายละเอียดก่อนนะครับแต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยจะดำเนินการให้รวดเร็วภายในกรอบแน่นอนครับ
อะไรอย่าง